สวัสดีครับสำหรับ วันนี้จะมารีวิวเคาน์เตอร์คิดเงิน ขนาด ยาว หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ สีเขียวมะนาวนะครับ ขอบสีเขียวมะนาว top บนสีเขียวมะนาวนะครับ ด้านข้างจะเป็นตู้กระจกนะครับ มี รูสำหรับใส่สายไฟวางคอมพิวเตอร์ ส่วนด้านหน้าจะมี โซนใส่ตะกร้านะครับ ด้านบนจะมีช่องสำหรับใส่ของแล้วก็ใส่เหล้าหรือว่าบุหรี่หรือว่าอุปกรณ์นะครับ ส่วนด้านในนะฮะ จะมีลิ้นชักสองตัว นะครับ มีประตูเปิดปิดด้านในนะครับ ด้านหน้าความยาว หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ ด้านบนความสูงทั้งหมด สองเมตรยี่สิบ ส่วน ความลึกหรือว่าหน้ากว้างของตู้กระจกอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะครับ สั่งผลิตตามสีที่ต้องการได้นะครับ ผลิตจากไม้ เอ็ม ดี เอฟ ปูด้วยโฟมิก้า เคลือบลามิเนตกันน้ำ แข็งแรงทนทานนานปี